นี่ หนาวไหม <laughs> หนาวไหม หนาวไหม เอา เอา เออ เออ <laughs> หนาวไหมลูก หนาวไหม ตันดังบ่วะ นี่ตันดังวะ เออ เดี๋ยวส่องเบิ่งแม่แล้วพี่น้อง มันจะคิดว่าแม่เฮ็ดหยังล่ะ เอา เล่น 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 ชอบ อากาศเย็นคัก ไปข้างนอกบ่ได้เลยเนาะนี่เนาะ ไปข้างนอกบ่ได้เลยมาลูก ไปเล่นข้างนอกบ่ได้เลย เล่นอยู่ในห้อง หนาวคักพี่น้อง 8 โมงกว่าแล้ว เออ ขนลุก ขนลุก มีการขนลุก อ้วนขนลุกความเนี่ย มีการขนลุก หนาวสิบ่ เนี่ย หนาวสิบ่ลูก เออ เออ ไหนไหน หันหน้ามาเนี่ย นี่ นี่ หันหน้ามาเนี่ย
ลูกมันเป็นหมึก
ฮะ หันหน้ามาเนี่ย นี่ มาพี้ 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 นี่ เอา ไปเอา นี่ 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 แนวให้เล่นบ่เล่นเลยเนี่ย
พี่เนี่ย
มาพี้ มาพี้ พี้ พี้ นี่ จับ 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 อ่ะ อันนี้ลูกหนึ่ง นี่ลูกหนึ่ง อ่ะ นี่ลูกหนึ่ง อ่ะ หนู หนู เอาลูกหนึ่ง เอา คือแล่นได้วะ คือแล่นได้วะ ไปแล้ว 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 เออ ไปเอาแม่ ไปเอาแม่ ไปเอา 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 คือแล่นได้วะ คือแล่นได้วะ ฮะ คือแล่นได้วะ ฮะ เอา เอา อากาศหนาวคักพี่น้อง ไปไสก็บ่ได้ นี่ก็อยู่แต่ในห้อง มื้อนี้แม่เพิ่นก็มีออเดอร์นิดนึง มื้ออื่นสิเฮ็ดของไปขายอยู่บ้าน ทีแรกว่าสิเฮ็ดมื้อนี้แหละ พอดีออเดอร์เข้าพอดีก็เลยบ่ได้เฮ็ด มื้อใดมีออเดอร์เข้าก็จั่งบ่ได้เฮ็ด ลางคนถามหาว่าแพรวายังขายของยังขายไส้กรอกอยู่บ้านอยู่บ่ ขายคือเก่า แต่ว่าช่วงนี้งานหลายก็เลยบ่ได้ไปขายพี่น้อง ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ถามเข้ามาเนาะ อากาศมันหนาวพร้อม หนาวคัก ยามมื้อเช้านี่ 10 องศา 9 องศาพู้นน่ะ โอเค ไปก่อนครับ สวัสดีครับ